สวัสดีครับ อยู่ช่องแอบจ้ว Racing วันนี้จะมาวิ่งเทน่าให้ดูตามที่เคยพูดไว้นะครับทุกคน สิ่งสำคัญครับที่ต้องมีหมวกกันน็อกครับทุกคน ทุกคนต้องใส่นะ มันอันตรายถึงแก่ชีวิตพลาดพลาดมานี่ถึงแก่ชีวิตเลยนะครับ ทุกคนต้อง save ตัวเองดีๆนะครับ ผมจะมาออกให้ดูสักสามเกียร์สี่เกียร์สองรอบนะทุกคน ผมใส่หมวกกันน็อกก่อน
ตก
เตือนเลยนะทุกคน
ฝนตก
หมวกกันน็อกต้องใส่นะทุกคน มัน มันกันเราได้นะทุกคน มาฟังเสียงท่อฟังเสียงท่อ รถร้อนนะทุกคนขับมา เดี๋ยววิ่งให้ดูสามเกียร์ทุกคน หมวกกันน็อกต้องใส่นะ
รถมาครับทุกคนครับ รถมาครับ โอ้ อ่ามาครับผม อ่าอ่าอ่า อ่า
เป็นไงกันบ้างทุกคน ฝนตกแล้วป่ะ เฮ้ยลองเดี๋ยวลองอีกสักรอบแล้วทุกคน
อ๋อไหนให้
เดี๋ยวอีกสักรอบแล้วทุกคนถ่ายข้างหลังถ่ายข้างหลัง ฟังเสียงท่อหน่อยฟังเสียงท่อหน่อย ทุกคนหมวกกันน็อกต้องใส่นะทุกคนถ้าจะลอง หน้านะครับทุกคนผมจะพาไป พาไปดูร้อยสิบไอนะครับเดี๋ยวผมถอดหมวกกันน็อกก่อนพูดไม่ค่อยถนัดเลยว่ะ จำไว้นะครับทุกคนต้องใส่หมวกกันน็อกทุกรอบนะ ไม่ว่าจะยังไงนะครับแต่ถ้าขับอยู่ในหมู่บ้านมันก็ไม่เป็นอะไรอยู่หรอกเนาะ ถ้าขับออกถนนอย่างเงี้ยทุกคนมันอันตรายนะครับพลาดมาก็ถึงแก่ชีวิตเลยนะทุกคน ก็คลิปหน้านะครับจะพาไปรีวิว หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะฝนก็ตกนะทุกคนวันนี้ว่ากะว่าจะถ่ายตั้งแต่เก้าโมงเช้านะ แต่ฝนมันดันมาตกก่อนนะทุกคน ก็รถมารถมาหลบรถก่อน รถมาทุกคนถนนเส้นนี้รถเยอะ นั่นแหละนะครับทุกคน ก็ วันที่สิบเจ็ดครับ
อืม
วันที่สิบเจ็ดก็จะไป รีวิว หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับทุกคนตัวใหม่นู่นน่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่หันกล้องไปน่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่รีวิวไปนะทุกคน วันนี้มากันสองคนนะทีมงานไปทำงานกันหมดนะครับ ก็ฝากเตือนนะครับคลิปนี้ หมวกกันน็อกนะครับทุกคน ถ้าใครใส่เกงขายาวได้ ใส่เสื้อกันหนาวได้ก็ใส่นะทุกคนมันมันอาจจะป้องกันได้ไม่มากแต่มันก็ช่วยนะทุกคนเผื่อพลาดมามันอันตรายมันเป็นห่วงนะ ก็ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับทุกคนรถก็เปื้อนนะขับลุยมาจากทางดิน รถมานะ เออแล้วต่อจาก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็จะไป จะไปเป็น หนึ่งร้อยสิบ ตัวเก่านะครับทุกคน ก็ ก็รถทีมงานนั่นแหละครับรถทีมงานแอบจ้วดแต่ก็ ไม่รู้จะได้รีวิวไหมนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับวันที่สิบเจ็ด บ๊ายบายจุ๊บๆ